จากการเฝ้าระวังเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า แม้ยังไม่มีข้อมูลมากพอสรุปถึงความรุนแรง แต่ล่าสุดนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า จากการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลราชวิถีวานนี้ เริ่มพบผู้ป่วยหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด ซึ่งได้สั่งการให้เตรียมแผนไว้กรณีเลวร้ายที่สุด หากจำเป็นให้ดำเนินการขยายหอผู้ป่วยเพิ่มได้ทันที พร้อมมีหนังสือสั่งการกำชับทุกคนที่เข้าโรงพยาบาล ยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัย และให้บุคลากรทุกคนสำรวจการฉีดวัคซีนของตนเองว่าเป็นไปตามเกณฑ์หรือไม่ ส่วนระบบรักษาก็ต้องปรับตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงด้วยเช่นระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองจะยกเลิกระบบการรักษาที่บ้านหรือ เอช ไอ สิ้นเดือนนี้ ซึ่งต้องมีการปรับระบบกันเป็นระยะต่อไป
จริงๆเนี่ยเราเตรียมเป็น โอ พี เอส ไอ เกือบทั้งหมด เอช ไอ เนี่ยจะเลิกสิ้นเดือนนี้เนาะถ้าตามเกณฑ์ของสสชนะครับแต่ถ้าจำนวนผู้ป่วยขึ้นเยอะๆเราก็มีการเผื่ออยู่ได้ข่าวว่าประกันสังคมเขาคุยกันเขาอาจจะต่อ เอช ไอ ไปอีกสักพักหนึ่งอันนี้ก็คือมันต้องปรับไปตามสถานการณ์จริงๆว่าสถานการณ์เป็นยังไงเนาะ บี เอ สี่ บี เอ ห้า ถ้าจากผลการศึกษาในห้องทดลองดูเหมือนว่ามันชอบปอดแต่ว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยยังไม่ได้ประเมินออกมาว่าลงปอดมากไหมก็คงต้องตามดูครับเพราะเราก็คงต้องยึดถือความปลอดภัยของชีวิตพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญครับ
ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงไทม์ไลน์ประกาศเข้าสู่ระยะหลังการระบาดหรือ post pandemic ยังอยู่ในแผนเดิม แต่ต้องรอประเมินสถานการณ์อีกครั้ง เบื้องต้นคาดว่าหากสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า เข้ามาระบาดมากขึ้น อาจต้องประเมินสถานการณ์อีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หากไม่เกิดผลกระทบมากนักจะคงเดินหน้าตามแผนปกติ
การติดก็เป็นเรื่องที่เข้าสู่เป็นโรคประจำถิ่นก็โอกาสติดก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่รุนแรงครับ แล้วก็สามารถให้การดูแลรักษาด้วยตนเองได้เป็นเคส โอ พี ดี ก็ได้ หรือจะเป็นผู้ป่วยในบางรายที่มีอาการหนัก แต่ส่วนใหญ่แล้วน้อยมากครับนะฮะรอดูสถานการณ์อีกนิดหนึ่งพอดีมี บี เอ เข้ามานิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องปรึกษาหารือกันนะครับ แต่ว่าถ้า บี เอ เข้ามาเขาดูอีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์ถ้าไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยมากนัก เป็นไปตามปกติก็เข้าไปตามแผนครับ
อย่างไรก็ตามจากการคาดการณ์ของศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่คาดว่าจะมีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้น ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ อาจไม่กระทบกับการเดินหน้าเข้าสู่ post pandemic เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขย้ำเสมอว่าขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการ สอง ยู คือ Universal Prevention ป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อ ด้วยการเว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยและ Universal Vaccination รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามเกณฑ์และรับเข็มกระตุ้นก็จะสามารถอยู่กับโรคได้ นฤมล อุดมพร รายงาน